สวัสดีค่ะยายน้อยแคปหมูค่ะ วันนี้ยายน้อยจะพาเข้าครัวครัวบ้านๆกับยายน้อยนะคะ เราจะทำถั่วกรอบแก้วนะคะ โดยใช้ถั่วเกษตรนะคะ เม็ดใหญ่ เม็ดใหญ่เวลาทำแล้วอาจจะน่าทานกว่าเม็ดเล็กนะคะ ดูดูเขาแบบโอ้น่าทานอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่เวลาทำออกมาแล้วก็อร่อยทั้งสองแบบนะคะเพื่อนๆต้องบอกก่อนว่ายายน้อยเป็นคนชอบ ค้นหา สรรหา เรียนรู้ อยากจะทำอะไรคือต้องทำให้ได้ เราจะค่อยๆหัดค่อยๆฝึกจนชำนาญถึงจะทำขายนะคะเพื่อนๆยายน้อยจะทำเป็นหลายอย่างเนาะวันนี้จะมาแบ่งปันเรื่อง เออแบ่งปันการทำถั่วกรอบแก้วนะคะ เราจะใส่ น้ำเปล่า หนึ่งพัน มล ถั่ว หนึ่งกิโลกรัมนะคะ กะทิหกช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลทรายแปดร้อยกรัมนะคะ รสชาติ พอดีค่ะ ไม่หวานจนเกินไปนะคะ ไม่ ไม่หวานจนเกินไปเนาะ ถ้าใครไม่ชอบหวานก็ลดน้ำตาลลงได้ แต่อย่าลดเยอะนะคะ เวลาที่เราทำคาราเมลแล้วเขาจะไม่ไม่เป็นเกล็ดนะ ถ้าเราใส่น้ำตาลน้อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะต้มไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆ เราจะใช้งาขาวกับเกลือเนาะ ขั้นตอนสุดท้าย เราจะต้มไปเรื่อยๆจน จนเม็ดเขาได้ประมาณนี้เนาะ เป็นอ่าเป็นฟอง เป็นเกล็ดน้ำตาลเพื่อนๆค่ะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไหม้ มือห้ามปล่อยเลย หลังจากที่เขาเป็นเกล็ดน้ำตาล เราจะคนไปเรื่อยๆ เพื่อนๆค่ะ หลังจากที่เขาเป็นเกล็ดน้ำตาล เราจะใส่เกลือลงไปอยู่ที่สามช้อนชานะคะ ส่วนงาเราจะใส่ตอนที่เขาเป็นคาราเมลนะคะ งาขาว เพื่อที่จะให้เขาเกาะ นะคะ เราจะทำ แบบนี้นะคะ เราปล่อยมือไม่ได้นะคะ ไฟแรงเพื่อที่จะให้เป็นคาราเมลนะคะ ไม่ต้องแรงมาก พอเขาเป็นคาราเมลเราก็เบาไฟเนาะ เดี๋ยวเขาจะไหม้ก่อนสุกนะคะ เพื่อที่จะเนี่ยใส่งาลงไปนะคะ คาราเมลที่ยายน้อยค่อยๆเปิดแล้วก็ เบาไฟลง เพราะว่าอยากให้เขาเกาะทุกเม็ดนะคะ ให้เขาค่อยๆเกาะนะคะ ค่อนข้างที่จะทำยากเนาะ คาราเมลเนี่ยเพื่อนๆค่ะ เพราะว่ากระทะเราเล็กด้วย เพื่อนๆค่อยๆทำนะคะ แรงนะคะ แรงพอเขาเป็นน้ำเป็น เป็นคาราเมลแล้วก็เบาไฟลง แล้วก็คนคลุกเคล้าให้ ให้เขาเรียกว่า ให้งาติดทุกเม็ดนะคะเพื่อนๆ ขั้นตอนนี้นะคะ ปล่อยไม่ได้วางไม่ได้เลยนะคะ ตะหลิวไหม้แน่นอนนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะเราจะคนไปเรื่อยๆ คนเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้เขาเกาะติดทุกเม็ดนะคะ แต่ทำจริงๆแล้วก็ไม่ไม่เกาะทุกเม็ดนะคะ คือให้ได้มากที่สุดนะคะเพื่อนๆค่ะ ให้ได้มากเท่าที่จะมากได้ ถ้าเขาไปเคลือบที่ถั่วก็จะทำให้ รสชาติ ของถั่วเขาแบบ อร่อยนะคะ ยิ่งทำใหม่ๆนะคะทำเป็นของฝากทำเป็นของขายได้เลยนะคะ แบ่งปันนะคะยายน้อยให้สูตร สูตรนี้คือสูตรที่ยายน้อยขายแล้วก็ขายดีนะคะเพื่อนๆเนาะลองทำกันดูเป็นของฝากได้ใกล้ปีใหม่แล้ว ใส่โหลสวยๆนะคะแพ็กเกจสวยๆเราก็ไม่ไม่ต้องไปซื้อของขวัญของขวัญที่ราคาแพงนะคะ ถือว่าลงทุนไม่เยอะ แต่คุณภาพนะคะด้วยฝีมือเรานะคะเพื่อนๆติดตามกันไว้นะคะยายน้อยจะลงคลิป สาระดีๆในการทำอาหารใครที่อยากจะให้ยายน้อยทำอะไรก็บอกได้เลยนะคะคอมเมนต์มาได้เลยเป็นคนที่ชอบเข้าครัวทำกับข้าวทำเมนูนะคะหลากหลายเมนูเรามีพรสวรรค์เราต้องพรแสวงหานะคะเพื่อนๆค่ะ ฝาก ไว้เลยนะคะถั่วกรอบแก้ว หลังจากที่เขาเคลือบทุกเม็ดแล้วก็ ดูแล้วว่าเขาได้เยอะแล้วเราก็เตรียมภาชนะก็คือ เขาเรียกว่า กะละมังที่เป็นสแตนเลสหรือว่าทนความร้อนเนาะเพราะถั่วเขาอะสุกใหม่ๆเขาจะร้อนมากค่ะเพื่อนๆนี่ได้แล้วนะคนไปคนไปกะละมังมาวางแล้วก็เทเลยค่ะเพื่อนๆเนาะเทลงไปเลยนะคะแล้วเราก็จะคนสักครู่นะคะเพื่อนๆเพื่อที่จะให้ถั่วเขาไม่ร้อนจนเกินไปเดี๋ยวเขาจะไหม้เนาะเออมันก็จะมีผงนะน้ำตาลเนาะ เราไม่ต้องตกใจค่ะชอบมากเลย อมนะอืมอร่อยค่ะเพื่อนๆค่ะลองทำดูยายน้อยแบ่งปันนะคะไม่เคยห่วงวิชามีอะไร แนะนำเพื่อนๆก็จะแนะนำเพื่อจะสร้างอาชีพสร้างรายได้